ครับผมเพื่อนๆครับก็สวัสดีFC ทุกท่านนะครับก็นะครับจากที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า เราเอาน้ำมันเครื่อง automatic นะครับเพื่อนๆเอาน้ำมันเครื่อง automatic ไปใส่รถเกียร์ได้ไหมนะครับ แล้วก็ เอาน้ำมันเครื่องรถเกียร์ไปใส่รถออโต้ได้บอนะครับ เพื่อนถามมากก็ตอบให้เพื่อนแล้วครับพี่น้องนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แยกชนิดน้ำมันออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆน้ำมันออโต้เราจะสังเกตอย่างไร น้ำมันเกียร์เราจะสังเกตอย่างไรนะครับเพื่อนๆน้ำมันออโต้กับน้ำมันรถเกียร์ธรรมดาเราจะสังเกตอย่างไรนะครับเพื่อนๆอ่ะ นะครับ เรามาแยกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ อักษรที่กำกับ MB นะครับ MB ก็คือ automatic นั่นแหละนะครับ MB มาตรฐาน MB เขาก็ออกแบบมาให้เราใช้สำหรับรถ automatic นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเกียร์ รถเกียร์ไอ้ตัวนี้บอกมาไหมรถเกียร์ รถเกียร์ตัวนี้ไม่บอกนะครับ ไม่บอกอ่ะ นะครับ ไม่บอกตัวนี้ นี่ไง MA นะครับ MA นะครับ MA 10W 30เนี่ย อันนี้ก็คือของรถเกียร์ธรรมดานะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ไอ้น้ำมันเครื่องนะครับของ รถเกียร์กับรถออโต้นะครับ มันต่างกันตรงไหนก่อนอื่นเลยเท้าความกันสักนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นรถ automatic นะครับ ถ้าเป็นรถ automatic ลักษณะของเครื่องยนต์ก็เหมือนกันกับรถยนต์นะครับเพื่อนๆลักษณะ ของรถ automatic นะครับ ก็คือเหมือนกันกับรถยนต์เลย นั่นหมายความว่า ไอ้น้ำมัน automatic นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ จะออกแบบมาแตกต่างกันกับน้ำมันเครื่องเกียร์ธรรมดานะครับเพื่อนๆมันต่างกันตรงไหน นะครับ ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นรถนะครับ ถ้าเป็นรถ เกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆ ในห้องเครื่องของรถเกียร์ออโต้ก็จะมีแค่เพลาข้อเหวี่ยง เพลาข้อเหวี่ยงกับเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ จะภายในห้องเครื่องจะมีแค่ นะครับ ภายในห้องเครื่องจะมีแค่ เพลาข้อเหวี่ยง นะครับ ก้านสูบเสื้อสูบลูกสูบแหวนแล้วก็ชุดวาล์วนะครับเพื่อนๆนะครับ ในรถออโต้นะครับ จะถูกแยกชุดคลัตช์ออกไปนะครับเพื่อนๆในรถออโต้จะถูกแยกชุดคลัตช์ออกไป นะครับ ดังนั้นนะครับ น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาสำหรับรถ automatic นะครับ น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาสำหรับรถ automatic นะครับ จะใส่สารหล่อลื่นมาเต็มร้อยเลยนะครับเพื่อนๆจะใส่สารหล่อลื่นมาเต็มร้อยเลยก็เพราะว่าไอชุดคลัตช์ที่เราเห็นนี้นะครับถูกแยกออกมาจากห้องเครื่องนะครับ รถ automatic นะครับชุดคลัตช์ไม่ได้อยู่ในห้องเครื่อง ดังนั้น นะครับดังนั้น น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาสำหรับรถ automatic นะครับน้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาสำหรับรถ automatic นะครับเพื่อนๆ นะครับ จะใส่สารหล่อลื่นมาเยอะกว่าน้ำมันเครื่องเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเอาน้ำมันนะครับถ้าเอาน้ำมันเกียร์ออโต้ ถ้าเราเอาน้ำมันเกียร์ออโต้ไปใส่รถเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าเราเอาน้ำมันออโต้ไปใส่รถเกียร์ธรรมดาผลที่จะตามมาก็คือ นะครับชุดคลัตช์มันจะลื่น นะครับใส่ไปแล้วชุดคลัตช์มันจะลื่นเพราะว่าในรถเกียร์ธรรมดานี้นะครับเพื่อนๆในรถเกียร์ธรรมดามันมีชุดคลัตช์อยู่นะครับถ้าเป็น รถคลัตช์เท้าก็มีคลัตช์อยู่ตั้ง2ชุดถ้าเป็นรถคลัตช์เกียร์ก็มีคลัตช์อยู่1ชุดคลัตช์แผ่น1ชุด ทีนี้ถ้าเราเอาน้ำมันออโต้มาใส่ปั๊บ ถามว่าคลัตช์มันจะลื่นเลยทันทีไหม นะครับมันไม่ลื่นทันทีครับแต่มันจะไปออกอาการหลัง2เดือนครับเพื่อนๆหลัง2เดือนออกอาการให้เริ่มออกอาการให้เห็นนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นผลระยะยาว นะครับเพื่อนๆผมลองมาแล้วนะครับลองมาแล้วลองใส่ลองเจอกับลองทำมากับตัวเองแล้วล่ะนะครับแต่ก่อนผมก็ไม่เชื่อใครเหมือนกันแหละ นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็เอาใส่ไปนะครับพอผมเอาใส่ไปนะครับเพื่อนๆก็2เดือนเริ่มออกอาการรถเริ่มมีแต่เสียงปล่อยคลัตช์แล้วรถไม่ค่อยไปนะครับเพื่อนๆอันเนื่องมาจากคลัตช์ลื่นนะครับเพื่อนๆคลัตช์ลื่นนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาอัดสารหล่อลื่นมาเต็มที่เหมือนกับรถยนต์เลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือ นะครับน้ำมันเครื่องรถออโต้นะครับเขาออกแบบมาใช้สำหรับ เครื่องยนต์ที่ไม่มีชุดคลัตช์นะครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ที่ไม่มีชุดคลัตช์เพราะว่ารถออโต้ถูกแยกชุดคลัตช์นะครับถูกแยกชุดคลัตช์ออกไปในห้องสายพานต่างหากนะครับเพื่อนๆนะครับนี่แหละนะครับเราจึงไม่สามารถที่จะเอาน้ำมันออโต้ไปใส่รถเกียร์ธรรมดาได้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามันใส่สารหล่อลื่นเยอะเกินไปมันจะทำให้คลัตช์ลื่นนะครับทีนี้ เราก็มาแทนที่น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับ น้ำมันเครื่องธรรมดาเราเอาไปใส่รถออโต้ได้ไหม น้ำมันเครื่องธรรมดาเอาไปใส่รถออโต้ได้ไหมนะครับคำตอบที่ตอบได้ตอบให้ก็คือใส่ได้นะครับเพื่อนๆเราสามารถเอาน้ำมันเครื่อง นะครับเราสามารถเอาน้ำมันเครื่องรถเกียร์ธรรมดาไปใส่ในรถออโต้ได้ นะครับเพื่อนๆใส่ได้เลยไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันก็เป็นน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ สารหล่อลื่นรู้สึกว่ามันจะน้อยกว่านะครับสารหล่อลื่นมันจะน้อยกว่าแล้วก็ ในน้ำมันเครื่องของรถเกียร์นี้เขาจะมีสาร ที่เข้าไป ป้องกันชุดคลัตช์ลื่นนะครับหรือว่าสารเคมีที่ช่วยสร้างความฝืดให้กับชุดคลัตช์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นถ้าเราเอาน้ำมันเกียร์ธรรมดาไปใส่รถออโต้นะครับ รถมันจะอืดๆสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆรถมันจะอืดๆสักนิดนึงนะครับถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้นะครับแต่ว่าความรู้สึกมันจะอืดๆสักนิดนึงเพราะว่า ในชุด เขาเรียกว่า ในตัวเครื่องของ รถเกียร์นะครับในตัวเครื่องของรถเกียร์ รถเกียร์ธรรมดาก็จะมีชุดคลัตช์อยู่ภายในห้องเครื่องนะครับดังนั้นนะครับการออกแบบน้ำมันเครื่องสำหรับรถเกียร์ธรรมดานั้นนะครับเพื่อนๆเขาก็คงต้องออกแบบมานะครับ อาจจะไปลดสารหล่อลื่นลงสักนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันคลัตช์ลื่นแล้วก็ใส่สาร คล้ายๆกับว่าสารสร้างความฝืดให้กับชุดคลัตช์เพื่อป้องกันอาการคลัตช์ลื่นนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ในเมื่อมีสารป้องกันความฝืดแล้วก็สารหล่อลื่นน้อยกว่านะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เวลาเราไปใส่รถออโต้นะครับรถออโต้ก็จะมีอาการวิ่งอืดๆกว่าสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือ ปัญหาที่ ตามมาก็มีนิดหน่อยแต่ถามว่าเอารถเกียร์ไปใส่ออโต้ได้ไหมก็ใส่ได้ตามปกตินั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ถ้าอยากให้ ใส่ไปแล้วนะครับอยากให้มันวิ่งออกดีสักนิดนึงเพื่อนๆก็ไปหาน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยหรือกึ่งสังเคราะห์นะครับเอาไปใส่ในรถออโต้ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็ ห้ามเอาน้ำมันเครื่องเกียร์ออโต้มาใส่เกียร์ธรรมดาเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะทำให้คลัตช์ลื่นในอนาคตนะครับไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วมันจะลื่นทันทีนะครับมันจะลื่นในอนาคตนะครับมันจะค่อยๆลื่นทีละน้อยทีละน้อย นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็นะครับ ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ที่ถามกันเข้ามานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ